นับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้ายังเอ่ยถึงผมอยู่ ผมจะฟ้องคุณทุกสัปดาห์
อืม
คุณด่าผมมา5 วัน คุณด่าลูกแช่งลูกผม คุณด่าผมว่าผมเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวนู่นนี่นั่นให้สังคมได้รับรู้ แล้วขอโทษแค่วันเดียวแค่นี้เหรอไม่ใช่ครับ เอาตรงๆนี่สาบานให้ตายเลยนะ
ไม่รู้
พี่ไม่รู้จริงๆ
อ๋อ
พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำคืออะไรแล้วพี่ไม่ ขอโทษนะฮะพี่ไม่เคยมองเห็นว่าคุณลีน่าจังเป็นเน็ตไอดอล
อืม
พี่ก็เลยงงพี่ก็เลยถามว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำใช่หรือเปล่าที่เขาส่งมาถามคือพี่ไม่รู้ไง ปรากฏเขาบอกว่าใช่ค่ะจบแค่นั้นเลย
อืม
หลังจากนั้นแกก็ด่าพี่ละ แกก็เริ่มด่าพี่ไอ้หนุ่มกรรชัยไอ้เฮียหนุ่มนี่นั่นอะไรไม่รู้ เพราะเรื่องนี้ถึงคุณจะขอโทษผมรับทราบผมรับเอาไว้นะฮะผมรับเอาไว้ผมรับรู้ว่าคุณขอโทษแต่เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าคุณด่าผมมา5 วันคุณด่าลูกแช่งลูกผมคุณด่าผมว่าผมเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวนู่นนี่นั่นให้สังคมได้รับรู้ แล้วขอโทษแค่วันเดียวแค่นี้เหรอไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมก็อยากให้เป็นบรรทัดฐานถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปจบที่ศาล นับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้ายังเอ่ยถึงผมอยู่
อืม
นะฮะจะโดยทางตรงทางอ้อมไม่ได้เอ่ยชื่อหรือโดยวิญโญชนที่สามารถทำให้คุณรู้ได้ว่าเป็นผม
ค่ะ
ผมจะฟ้องคุณทุกสัปดาห์
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอเคคุณอยากจบรอไปที่ศาลแล้วไปไกล่เกลี่ยที่นั่นขอโทษผมต่อหน้าศาล
อา อืม
และต้องขอโทษคนใต้ว่าพ่อผมเป็นคนใต้เพราะคุณเคยมีการพูดเชื่อมโยงถึงคนใต้ว่าคนใต้ ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะผมว่ามันไม่เป็นธรรม
ค่ะ
แต่ที่พี่ ไม่โอเคและพี่ถือว่าล้ำเส้นคือหนึ่งเนี่ยการมาแช่งลูกพี่
ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าพี่เองเนี่ยไป ให้ทางฝั่งของคนที่ร่วมรายการหนึ่งคนถ้าพี่ทำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่ณวัฒน์
ค่ะ
นะฮะ บอกว่าเนี่ยคนที่ร่วมรายการเนี่ยส่งนางงามมาให้มันเอาเนี่ย พูดอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบพูดยิ่งหยาบยิ่งกว่านั้นอีกอ่ะ
อืม ค่ะ
แบบเนี่ยโอ้ตั้งนานแล้วเนี่ยแบบคือพูดแบบเนี้ย
อืม
อ่ะพี่ก็เริ่มแปลกๆละ
ค่ะ
มาแช่งลูกพี่
อืม
ซึ่งแบบอันเนี้ย เกินไปถึงแม้เขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่โดยด้วยวิญญูชนของทุกๆคนที่ดูอยู่
อืม
รู้ได้ครับว่าเขาพูดถึงใคร
อืม